อ่ะ ทีนี้เราก็เหลือ เหลือเต้ารับที่ว่าแทนแทนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียบกันตัวสุดท้าย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็ตามที่บอก ช่องข้างบนจะมีสาย มีเขาเรียกว่าอะไรนะ สายทองแดง เป็นชื่อ เป็นตัวไฟนั่นแหละ ไฟของสาย L สาย L สาย L เราก็จะมาเสียบกับตัวข้างล่าง สาย N นิวตันเราก็จะมาเสียบกับช่องนี้ สายดินเราก็จะมาเสียบกับช่อง ช่องนี้ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองดู ว่าไฟจะติดหรือเปล่า อ่ะ ก็เวลาเวลาที่เวลาที่เราจะใช้ไฟ เราก็สับเมนเบรกเกอร์ขึ้น อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลอง ตัวแรกกันก่อนหลอดไฟอันแรก อ่ะ เราก็เปิดตรง circuit ย่อยที่เราเสียบไว้ อ่ะโอเคไฟมันติดนะ อ่ะโอเคเราก็สับลง อ่ะต่อไปมาอันที่สอง อ่ะไฟติดโอเคทำงานปกติ อ่ะ ทีนี้ตัวที่สาม ของของเต้ารับ ของเต้ารับนี้เราต้องเอา เดี๋ยวเราจะต้องตรวจไฟโดยการเอาพวกเครื่องวัดไฟมา หรือไม่ก็หาไขควงเช็คไฟมาเช็คดู ว่าไฟทำงานปกติหรือเปล่า โอเคอันนี้ไฟทำงานปกตินะ โอเค เราก็มาต่อที่ ต่อกันที่ตัวที่สอง เอ้ยปลั๊กเต้ารับตัวที่สอง อ่ะโอเคเมื่อกี้ไฟติดแล้ว โอเคไฟติด สับลง